มาดูรีวิวโคนี่นวลนางในอ่างน้ำ เธอสวยเซ็กซี่ โอ้โหโคนี่ตัวโปรดของฉัน ที่ชอบไม่ได้ชอบว่ามันเก่งหรือว่าอะไรนะ ชอบเพราะว่า เออ ชอบโดยส่วนตัว คือเห็นแล้วปิ๊งเลยจะต้องมีตัวนี้ให้ได้ใน Ranger เทพีอ่างอาบน้ำโคนี่แปดดาวล่างเดี่ยว พลังโจมตีอยู่ที่ สองแสน กว่า พลังชีวิตอยู่ที่ สองล้านกว่า เป็นชนิดสนับสนุน ความเร็วในการโจมตีช้ามาก ความเร็วในการเคลื่อนไหวปกติ skill โล่นางฟ้า นางจะช่วยสร้างเกราะป้องกัน ก็คือโล่นั่นแหละ ให้กับเพื่อน Ranger ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเป็นระยะเวลา หก วินาที ที่ตั้งตัวเยอะอย่างนี้ เพราะว่าจะให้ดูว่ามันจะได้จะได้รู้ว่า skill ของเอ่อนวลนางในอ่างน้ำนี่มันมันติดตัวไหนบ้าง เอาด่านนี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องใช้เพื่อนหรอกนะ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  auto แหละ ขี้เกียจกด เดี๋ยวนี่ skill เห็นไหมมันจะให้ระยะก็คือให้เบาทหารนี่ติด มังกรก็ติดอยู่ แล้ว skill มันจะขึ้นบ่อยมากเลยนะ ถึงจะแค่หกวิก็เหอะ โอ้ย นี่ไอ้มา skill จะบ่อยมาก skill มาบ่อยมาก แล้วถ้าเรียกมาได้เยอะนี่คือแบบโอมากเลยอะ แล้ว delay ก็ไม่ช้าเท่าไหร่ delay ก็ไวอยู่ อืม แจ่มชอบอ่ะ ชอบ ชอบเธอ เธอเซ็กซี่ เธอสวย เธอแบบหรูหราดูดี อ๋อปลื้ม อืม ดูสิ โอ้โห หน้าตาเธอฝิ่นมาก โคนี่จ๋า อ่ะนะ ใครสนใจก็สุ่มกาชานะจ๊ะ ขอให้โชคดีทุกคน ขอให้ทุกคนได้โคนี่ตัวใหม่ เฮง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  ของแอดมินนี่ แอดมินเอาจาก เอ่อ จับจาก จับกาชาสองร้อยแล้วได้ หกดาวมาแล้วที่เหลือคืออัพ